สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าจะมาเล่าประวัตินอสตราดามุสค่ะ ถ้าพูดถึงนอสตราดามุสนะคะ เราก็จะรู้จักกันดีค่ะ ว่านอสตราดามุสนะคะ ก็คือนักพยากรณ์ชื่อก้องโลกค่ะ ซึ่งทำนายเหตุการณ์สำคัญของโลกนะคะ ไว้หลายอย่างเลยค่ะ และก็เป็นจริงเกือบทั้งสิ้น วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าของเราก็จะมาเล่าประวัตินอสตราดามุสกันค่ะ นอสตราดามุสนะคะ นักพยากรณ์ก้องโลก ทำนายเหตุการณ์สำคัญของโลกค่ะ นอสตราดามุสนะคะ หรือมิเชล เดอนอสตราดามค่ะ เป็นแพทย์นะคะ และนักพยากรณ์ชื่อดังชาวฝรั่งเศสค่ะ เชื้อสายยิว เกิดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปีคศ หนึ่งห้าศูนย์สาม ค่ะ ที่เมืองแซงเรมีนะคะ ในครอบครัวนายทะเบียนผู้รุ่งเรืองของเมืองค่ะ นอสตราดามุสนะคะ จบการศึกษาด้านการแพทย์ จากมหาวิทยาลัยมองเปริเยค่ะ ปี หนึ่งห้าสองห้า ค่ะ เสียชีวิตนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หนึ่งห้าหกหก ค่ะ วัยเรียนของนอสตราดามุสนะคะ เมื่ออายุได้ สิบห้า ปี นอสตราดามุสค่ะ ได้เป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยอาวียงค่ะ และคงได้เล่าเรียนวิชานะคะ ในกลุ่มไตรศิลปศาสตร์ตามแบบแผน ก็คือไวยากรณ์วาทศาสตร์ค่ะ และตรรกศาสตร์นะคะ มากกว่ากลุ่มจารุศิศิลปศาสตร์ค่ะ คือเลขาคณิต คณิตศาสตร์ สังคมศาสตร์ และดาราศาสตร์ แต่เรียนไปไม่ถึงปีนะคะ ก็จำเป็นต้องอพยพจากเมืองอาวียง เพราะกาฬโรคระบาดค่ะ จนต้องปิดมหาวิทยาลัย เมื่อไปจากเมืองอาวียงแล้วนะคะ นอสตราดามุสเตร็ดเตร่อยู่ตามชนบทค่ะ เพื่อวิจัยสมุนไพร และก็ประกอบอาชีพเป็นเภสัชกรถึง แปด ปีค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งห้าสองหนึ่ง ครั้นปี หนึ่งห้าสองเก้า นะคะ เขานะคะได้เข้าศึกษาแพทยศาสตร์ระดับปริญญาเอกค่ะ ที่มหาวิทยาลัยมงเปริเยค่ะ แต่เมื่อกีโยมลงเดอเลนะคะ อธิบดีทราบว่าเขาเป็นเภสัชกร ซึ่งเป็นการค้าทางหัตถกิจค่ะ ที่ธรรมนูญมหาวิทยาลัยไม่อนุญาต อธิบดีนะคะก็ไล่เขาออกทันทีค่ะ แม้เขานะคะจะไม่จบแพทยศาสตร์ แต่สำนักพิมพ์และผู้สื่อข่าวในภายหลัง ก็พอใจจะเรียกขานเขาว่านายแพทย์ค่ะ เมื่อถูกไล่ออกแล้วนะคะ สันนิษฐานว่านอสตราดามุสนะคะ ยังคงเลี้ยงชีพด้วยการเป็นเภสัชกรต่อไปค่ะ พอต่อมาค่ะ เขาเกิดมีชื่อเสียงจากการผลิตยานะคะ ที่ถูกเรียกว่า ลูกกลอนกุหลาบค่ะ ซึ่งคาดว่านะคะ มีสรรพคุณป้องกันกาฬโรคค่ะ เมื่อปี หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะคะ นอสตราดามุสได้เขียนส่วนแรกของคำทำนาย นอสตราดามุสนะคะ กลับไปเยือนอิตาลีอีกครั้งค่ะ ครั้งนี้นะคะ เขาเบ้งเข็มจากสมุนไพรเป็นเรื่องคุณไสยค่ะ พอได้รับทราบกระแสนิยมหลายกระแสแล้วนะคะ เขาก็ได้เขียนการานุกรมสำหรับปี หนึ่งห้าห้าศูนย์ ค่ะ ขึ้นเผยแพร่นะคะ โดยใช้ชื่อสกุลตนเองเป็นภาษาละตินว่านอสตราดามัสค่ะ เป็นครั้งแรก การานุกรมของเขานะคะ มียอดขายดีมากเลยค่ะ ทำให้เขานะคะ เขียนการานุกรมอีกหลายฉบับ อย่างน้อยปีละเล่มค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งของแต่ละปี แต่บางปีนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม เมื่อรวมการานุกรมทั้งหมดแล้วนะคะ เป็นคำพยากรณ์จำนวน หกพันสามร้อยสามสิบแปด บทค่ะ และปฏิทินนะคะ อย่างน้อย สิบเอ็ด ปี ความที่การานุกรมนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมากนี้ นอสตราดามุสนะคะ จึงเริ่มมีชื่อเสียง และบุคคลสำคัญมากหน้าหลายตา ก็เริ่มแห่กันมา ขอร้องให้เขาทำนายโชคชะตาราศีให้ค่ะ รวมถึงนะคะ ขอให้เขาใช้ยานทิพย์มอบคำปรึกษาให้ นอสตราดามุสนะคะ มักให้ลูกค้าส่งมอบวันเดือนปีเกิดที่เขียนลงบนบทตารางให้สำหรับใช้ทายทักค่ะ มากกว่าจะคำนวณตัวเลขเหล่านั้นนะคะ ด้วยตนเองค่ะ เหมือนดังที่นักดาราศาสตร์มืออาชีพพึงทำ และเมื่อจำเป็นต้องคำนวณดังกล่าวตามตารางวันเดือนปีที่เผยแพร่กันอยู่แล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าเขามักจะคำนวณพลาดค่ะ ทั้งยังไม่สามารถกำหนดเลขชะตาให้ตรงกับวันเดือนปี หรือสถานที่เกิดของลูกค้าได้ ฉะนั้นนะคะ เมื่อนอสตราดามุสเขียนโครงสี่พยากรณ์จำนวน หนึ่งพัน บท ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ จึงไม่ลงวันเวลากำกับไว้อีก โครงเหล่านี้นะคะทำให้เขานะคะมีชื่อเสียงมากค่ะ มาจนบัดนี้ หมอดูที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกคนนี้นะคะ เป็นคนเพียงไม่กี่คนที่หนังสือที่เขาเขียนนะคะ มีการพิมพ์ครั้งแล้วครั้งเล่าติดต่อกันมากกว่า สี่ร้อย ปีมาแล้วค่ะ เฉลี่ยได้ว่านะคะ ทุกร้อยปีจะมีการพิมพ์คำทำนายของเขานะคะ หรือหนังสือเกี่ยวกับตัวเขา การทำนายของเขานะคะ อย่างน้อยก็เป็น หนึ่งร้อย เล่มค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงโฆษณาของฮิตเลอร์นะคะ ก็เคยให้ฮิตเลอร์อ่านคำทำนายของนอสตราดามุสด้วยค่ะ และดัดแปลงนะคะ ใช้คำทำนายของนอสตราดามุสทำการโฆษณาการชวนเชื่อในประเทศยุโรปค่ะ ที่ตนเข้ายึดครองนะคะ จนเป็นเหตุให้อังกฤษต้องใช้งบประมาณถึง แปดหมื่น ปอนด์ในการวางแผนโฆษณาตอบโต้ค่ะ จักรพรรดินีโจเซฟินนะคะ ก็เคยให้โนโปเลียนอ่านคำทำนายของนอสตราดามุส พระนางแคทเธอรีน เดอเมดิซีน ก็โปรดปรานนอสตราดามุสมากค่ะ ถึงขนาดเชิญไปเป็นแขกส่วนพระองค์นะคะ เพื่อผูกดวงทำนายโชคชะตาราศีให้พระราชบุตรธิดาของพระองค์ และพระราชทานรางวัลแก่นอสตราดามุสเป็นอันมากค่ะ ซึ่งมีชีวิตนะคะ อยู่ระหว่างปีคศ หนึ่งห้าศูนย์สาม ถึง หนึ่งห้าหกศูนย์ ค่ะ เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญของโลกนะคะ ซึ่งได้เป็นจริงขึ้นมาแล้ว หนึ่ง นโปเลียน จักรพรรดิองค์หนึ่งค่ะ จะเกิดใกล้อิตาลี จักรพรรดิองค์นี้นะคะ จะมีราคาแพงมากสำหรับจักรวรรดิ เมื่อเห็นพวกพ้องของเขาแล้ว คนก็จะพูดว่าท่านเป็นนักฆ่ามากกว่าเจ้าชายค่ะ สองนะคะ ฮิตเลอร์ค่ะ สัตว์ป่าซึ่งบ้าบิ่นเพราะความหิวโหย จะข้ามแม่น้ำสนามรบ สนามรบส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นการรบต่อต้านฮิตเลอร์ค่ะ เขาจะลากผู้นำนะคะไปในกรงเหล็ก เมื่อคนเยอรมันผู้นี้ไม่ยอมรับกฎหมายใดๆค่ะ ข้อสามค่ะ ฟรังโกจากคาร์สติสนะคะ ฟรังโกจะนำพรรคพวกออกมา ซึ่งพวกทูตนะคะไม่เห็นด้วย และสร้างความร้าวฉานขึ้นค่ะ พรรคพวกของลิวิเอลานะคะ ผู้เผด็จการซึ่งฟรังโกนะคะ มีส่วนช่วยโค่นล้ม จะอยู่ในกลุ่มด้วย และฟรังโกนะคะ จะไม่สามารถเข้ามาในอ่าว หมายถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้ค่ะ ต่อมาค่ะ หลุยส์ปาสเตอร์ค่ะ สิ่งที่สูญหายจากถูกค้นพบหลังจากหลายศตวรรษค่ะ การค้นพบเชื้อโรคนะคะ ในบรรยากาศของปาสเตอร์ ปาสเตอร์นะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเทพเจ้า เหตุการณ์นี้นะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรครบรอบ ปีคศ หนึ่งแปดแปดเก้า และเป็นปีเดียวกับที่ปาสเตอร์ได้ตั้งสถาปนาปาสเตอร์ขึ้นค่ะ แต่ข่าวลืออื่นๆนะคะ จะทำให้เขาเสียชื่อ หมายถึงการต่อต้านจากวงการแพทย์สมัยนั้นค่ะ ข้อห้าค่ะ การตั้งรัฐอิสราเอล รัฐใหม่นะคะ จะเกิดขึ้นบริเวณซีเรีย จูเดีย และปาเลสไตน์ค่ะ จักรวรรดิป่าเถื่อน หมายถึงไม่ใช่พวกคริสเตียนนะคะ จะแตกสลายก่อนสิ้นศตวรรษของพระอาทิตย์ คือศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ ข้อหกค่ะ สันนิบาตชาติ สุนทรพจน์ที่ทะเลสาบเลอมันจะดูเดือดขึ้นค่ะ วันนะคะจะยืดยาวนานไปเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปี แล้วทุกอย่างก็จะพังทลายค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะด่าว่าอำนาจที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ของตน ข้อเจ็ดค่ะ สงครามโลกครั้งที่สอง ไม่นานนะคะ หลังจากนั้น ซึ่งทิ้งระยะไม่นานนัก จะเกิดความวุ่นวายขึ้น ทั้งทางบกและก็ทางทะเลค่ะ สงครามทางทะเลนะคะ จะยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมาเลยค่ะ เพลิง สัตว์ เครื่องมือ เครื่องจักร จะทำให้เกิดความวุ่นวายหนักหน่วงยิ่งขึ้นค่ะ ข้อแปดนะคะ นางาซากิและฮิโรชิมาค่ะ ใกล้ท่าเรือ และในสองเมืองนะคะ จะประสบภัยพิบัติอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ความหิวโหย โรคภัยจะเกิดขึ้น และผู้คนนะคะ ซึ่งถูกด่าฟาดฟัน ขับไล่ออกมา จะเรียกร้องขอความช่วยเหลือ จากพระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นอมตะค่ะ ข้อเก้าค่ะ การสละราชบัลลังก์ของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่แปด กษัตริย์อังกฤษ ซึ่งกำลังจะสิ้นพระชนม์นะคะ ตั้งพระทัยมอบพระราชบัลลังก์ให้กับเจ้าชายหนุ่ม แต่เมื่อกษัตริย์สิ้นพระชนม์แล้ว ลอนดอนนะคะ จะตั้งข้อพิพาทกับเจ้าชาย และจะเรียกร้องราชอาณาจักรคืนจากพระองค์ค่ะ เนื่องจากนะคะไม่ทรงยินยอมทำการหย่าขาด ซึ่งเห็นกันว่าไม่เหมาะสม กษัตริย์แห่งเกาะใหญ่น้อยนะคะ จึงทรงถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์และผู้ที่ไม่ควรได้เป็นกษัตริย์ได้ขึ้นครองบัลลังก์แทนค่ะ หมายถึงพระเจ้ายอร์ชที่หกนั่นเองค่ะ ข้อสิบค่ะ การเดินทางทางอากาศนะคะ เมื่อหมดโรคภัยแล้ว โลกก็จะแคบลงค่ะ และจะสงบสุขไปเป็นเวลานาน ประชาชนนะคะจะเดินทางปลอดภัยในท้องฟ้า ทางบก และทางทะเล และแล้วนะคะ สงครามก็จะเกิดขึ้นอีกค่ะ ข้อสิบเอ็ดค่ะ สงครามทางอากาศนะคะ ตลอดคืน คนก็จะคิดว่าตนเห็นพระอาทิตย์ ขณะที่เห็นคนครึ่งหมู นักบินที่ใส่หน้ากากออกซิเจนค่ะ จะมีเสียงครึกโครม เสียงหวีดหวิว จะมีการต่อสู้ของสงครามในท้องฟ้า สัตว์ร้ายนะคะ นักบินจะพูดติดต่อกันได้ค่ะ ข้อสิบสองค่ะ พระเจ้าชาและโคไมนีนะคะ ความอดอยาก และสงครามจะไม่มีวันสิ้นสุดในเปอร์เซียค่ะ ความเชื่อมั่นนะคะ จนเกินไปจะทำให้กษัตริย์ถูกหักหลัง การดำเนินการที่เริ่มในฝรั่งเศสจะถูกยุติที่นั่น และเป็นสัญญาณบอกเหตุนะคะว่าเขาจะต้องตายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัตินอสตราดามุสค่ะ ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ